วรรณกรรมคำสอนมีเนื้อหาที่ดีงามในการสอดแทรกข้อคิด ข้อปฏิบัติ ในด้านคุณธรรม จริยธรรม การดำรงชีวิต และความประพฤติของมนุษย์ โดยแต่งขึ้นตามวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป เช่น สอนหลักในการครองตน สอนหลักในการครองเรือน และสอนหลักในการครองงานที่ดีครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งวรรณกรรมคำสอนที่มีเนื้อหาโดดเด่นเกี่ยวกับหลักในการปฏิบัติตนเข้ารับราชการ และหลักในการถวายงานรับใช้พระมหากษัตริย์ จากวรรณกรรมเรื่องโคลงพาลีสอนน้อง ส่วนเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกับผมได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมไบโอม Pongsaya Sanphokha นักศึกษาสาขาวิชาการสอนภาษาไทย ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับสำหรับโคลงพาลีสอนน้องนะครับ เป็นบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าปราสาททอง พระมหากษัตริย์ผู้ปกครองกรุงศรีอยุธยา กับพระราชธิดาของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งไม่ได้ปรากฏนามของพระมารดานะครับ แล้วก็สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยนะครับ ยังมีอีกหลายพระนามด้วยกันเลยนะครับ นั่นก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 3 สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสรรเพชญนะครับ ซึ่งนอกจากวรรณกรรมเรื่องโคลงพาลีสอนน้องแล้วนะครับ พระองค์นะครับยังทรงมีผลงานพระราชนิพนธ์อีกหลายเรื่องนะครับ ได้แก่เรื่องโคลงทศรถสอนพระรามนะครับ เรื่องโคลงราชสวัสดิ์ครับ เรื่องสมุทรโคตรคำฉันท์ครับตอนกลางนะครับ เรื่องคำฉันท์กล่อมช้างนะครับของเก่า แล้วก็บทพระราชนิพนธ์โคลงโต้ตอบกับศรีปราชญ์แล้วก็กวีผู้มีชื่อเสียงอื่นๆอีกด้วยครับ สำหรับที่มานะครับของโคลงพาลีสอนน้องนะครับ มีที่มาจากวรรณคดีที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของคนไทยเราเลยนะครับ ถ้าหากว่าพูดถึงทีใดทุกคนต้องอ๋อแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของคนกับยักษ์นะครับ นั่นก็คือเรื่องของรามเกียรติ์นั่นเองครับ แล้วก็รามเกียรติ์นี้นะครับผมก็มีที่มาจากวรรณคดีอินเดียอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมหากาพย์อย่างรามายณะนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้แต่งมหากาพย์รามายณะเนี่ยนะครับ ก็คือฤาษีวาลมิกินะครับที่เป็นชาวอินเดียนะครับ โดยการแต่งในเรื่องนี้นะครับ ก็คือจะใช้ ภาษาสันสกฤตนะครับ ดังนั้นนะครับในเรื่องของรามเกียรติ์นะครับ แล้วก็โคลงพาลีสอนน้องเนี่ยที่แยกออกมาจากรามเกียรติ์อีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายในความเป็นสันสกฤตอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ในเรื่องของการแต่งรามเกียรติ์นี้นะครับผมเป็นการแฝงไว้ซึ่งคติที่เกี่ยวกับการยกย่องพระมหากษัตริย์ หนึ่งในนั้นพระมหากษัตริย์ในเรื่องของรามเกียรติ์นั่นก็คือพระรามนั่นเองครับ ซึ่งเขานะครับเชื่อกันว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบเสมือนกับร่างอวตารของพระนารายณ์นั่นเองครับ โดยสรุปสั้นๆนะครับก็คือโคลงพาลีสอนน้องเนี่ยมีที่มาจากเรื่องรามเกียรติ์นะครับที่ได้รับเขาและอิทธิพลมาจากอินเดียนั่นก็คือเรื่องของรามายณะสำหรับโคลงพาลีสอนน้องนะครับผมเป็นการแต่งคำประพันธ์ด้วยโคลงสี่สุภาพจำนวนทั้งสิ้น 32 บทด้วยกันนะครับ ซึ่งโคลงสี่สุภาพเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นคำประพันธ์ประเภทหนึ่งนะครับที่คนในสมัยนั้นในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับนิยมแต่งกันมากนะครับ แล้วก็การเลือกโคลงสี่สุภาพมาแต่งในเรื่องของพาลีสอนน้องเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพระปรีชาสามารถทางภาษา และก็ความชาญฉลาดของพระองค์ท่านนะครับในเรื่องของการนำเอาโคลงสี่สุภาพที่ถือว่าเป็นโคลงที่ต้องใช้คำสละสลวย แล้วก็มักแต่งในเรื่องราวที่สูงส่ง แล้วก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนำมาแต่งเรื่องราวของพาลีสอนน้องได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ เหมือนที่เท้าความไปข้างต้นนะครับว่าเรื่องของพาลีสอนน้องเนี่ยเป็นเรื่องที่หยิบยกมาจากส่วนหนึ่งตอนหนึ่งของรามเกียรติ์นะครับ นั่นก็คือตอนของพาลีที่โดนศรพรหมาสตร์นะครับ ผมก็เลยตัวละครในเรื่องเนี่ยของพาลีสอนน้องเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยกับในเรื่องของรามเกียรติ์นั่นเองครับ ส่วนตัวละครในเรื่องเนี้ยที่อยู่ในบทพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้เลยที่ขาดไม่ได้คนแรกเลยนะครับ นั่นก็คือพระรามนั่นเองครับ พระรามก็ถือว่าเป็นตัวเอกของเรื่องในครั้งนี้นะครับ ผมก็เป็น ร่างอวตารของพระนารายณ์นะครับ ลงมาเกิดนะครับ อีกครั้งหนึ่งเพื่อปราบทศกัณฐ์นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครที่2เลยนะครับที่ขาดไม่ได้ในเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือพาลีนั่นเองนะครับ ถามว่าพาลีคือใครนะครับ พาลีนะครับคือลูกของพระอินทร์กับนางการอัจนานะครับ ซึ่งลักษณะของพาลีเนี่ยก็จะเป็นลิงตัวสีเขียวมรกตนะครับ มีพละกำลังมหาศาลมากนะครับ แล้วก็ตัวละครต่อมานะครับก็คือสุครีพนะครับ สุครีพเนี่ยเป็นน้องของพาลีนะครับ เป็นลิงเหมือนกันนะครับ เป็นลูกของนางการอัจนากับพระอาทิตย์ครับ เป็นตัวสีแดงครับ ซึ่งสรุปง่ายๆก็คือพาลีกับสุครีพเนี่ยนะครับเป็นพี่น้องกันแต่ต่างบิดานะครับ คือแม่เดียวกันแต่ต่างพ่อนะครับ แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักความเอ็นดูกันนะครับ ก็เลยอยู่ด้วยกันไป แต่ก่อนทั้งสองคนที่จะมาเป็นลิงเนี่ยนะครับ ทั้งสองคนเคยเป็นคนมาก่อนนะครับ แต่ถูกฤาษีโคดมเนี่ยผู้เป็นสามีของนางการอัจนาเนี่ยสาปว่าถ้าหากว่า ลงน้ำนี้ไปแล้วนะครับ ลงแม่น้ำไป ถ้าหากคนไหนไม่ใช่ลูกตัวเองขอให้กลายเป็นลิงแล้วก็หนีเข้าป่าไป ถ้าหากคนไหนเป็นลูกของตัวเองนะครับให้กลับกลายเป็นคนแล้วขึ้นมาดังเดิมนะครับ เมื่อกระโดดลงน้ำไปนะครับ พาลีและสุครีพเนี่ยซึ่งเป็นลูกของพระอินทร์แล้วก็ลูกของพระอาทิตย์เนี่ยก็เลยได้กลายเป็นลิงแล้วก็หนีไปนะครับ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยทำให้สืบเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพาลีและสุครีพเนี่ยนะครับก็มีพี่สาวอีกคนนึงนะครับ นั่นก็คือนางสวาหะนะครับที่เป็น แม่นะครับของหนุมาน แล้วก็นะครับหนุมานเนี่ยนะครับก็มีศักดิ์เป็นหลานของสุครีพแล้วก็พาลีด้วย และตัวละครตัวสุดท้ายในเรื่องนี้นะครับผมนั่นก็คือองคตนั่นเองนะครับซึ่งเป็นลูกของ พาลีนะครับกับนางมณโฑครับผม สำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้นะครับผมก่อนอื่นต้องขอย้อนอดีตกลับไปขออนุญาตดึงเอาในเรื่องของรามเกียรติ์เข้ามาก่อนนะครับ นั่นก็คือย้อนไปตั้งแต่สุครีพกับ พาลีเนี่ยนะครับช่วยกันนะครับในการทำให้เขาพระสุเมรุเนี่ยกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับทำให้เป็นการสร้างความดีความชอบให้กับตนเองนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ พระอิศวรเนี่ยก็เลยได้มอบพรวิเศษให้กับพาลีนะครับ ซึ่งตอนนั้นพาลีก็เหาะไปนะครับเข้าเฝ้าพระอิศวรคนเดียว โดยที่สุครีพไม่ได้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ พระอิศวรเนี่ยก็เลยได้มอบพรวิเศษให้กับพาลีนะครับ1ข้อนั่นก็คือหากว่าพาลีไปต่อสู้กับใครนะครับ ขอให้คนนั้นนะครับพลังลดไปครึ่งหนึ่งแล้วนำมาเพิ่มให้กับตนเองครับ ฉะนั้นก็เลยทำให้พาลีได้เปรียบในการต่อสู้ต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับอาวุธวิเศษนั่นก็คือพระขรรค์เพชรแล้วก็ตะบองทองด้วยนะครับ ส่วนนะครับ สุครีพนะครับผู้เป็นน้องชายนะครับพระอิศวรนะครับได้มอบผอบให้1ผอบนะครับ โดยหวังว่าสุครีพจะพอใจ ซึ่งในผอบนั้นนะครับผมจะมีนางดารานะครับผู้เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะครับ โดยพระอิศวรเนี่ยมอบให้สุครีพเพื่อจะให้มาเป็นภรรยานั่นเองครับ ทีนี้นะครับผมในการมอบครั้งนั้นนะครับผมพระนารายณ์เนี่ยก็เลยได้ตรัสว่าถ้าหากว่าเราฝากผู้หญิงไปกับผู้ชายอย่างเงี้ยโดยที่เจ้าตัวไม่ได้มารับเองอย่างเงี้ยก็อาจจะเปรียบเสมือนกับการฝากแมวไว้กับปลาย่างหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดอดใจไม่ได้ขึ้นมา ถ้าเปิดดูแล้วก็อาจจะหวั่นไหวเอามาเป็นเมียของตนเองได้เงี้ยนะครับ เมื่อพาลีได้ยินดังนั้นนะครับ พาลีก็เลยให้สัตย์สาบานว่าถ้าหากว่าตนผิดคำสาบานนะครับไม่ได้เอานางดาราไปให้ กับสุครีพอย่างเงี้ยขอให้ตนเองเนี่ยตายด้วยศรของพระรามนะครับผมแล้วก็สืบเนื่องมานะครับพอ พาลีกลับมายังเมืองนะครับผมพาลีก็ หาน้องไม่เจอนะครับ เพราะว่าตอนนั้นสุครีบออกไปทำภารกิจอยู่นะครับ พอกลับเข้ามานะครับ ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นของพาลีนะครับ ว่านางในพระอบเนี่ยจะเป็นอย่างไรขอเปิดดูสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายก็เปิดดูนะครับ เห็นนางดาราผู้มีความสวยงามความงดงามนะครับ ผมอดใจไม่ได้นะครับ ก็เลยเอานางดารานั้นมาเป็นภรรยาของตนเองครับ พอสุครีบกลับมานะครับ ก็ได้พระอบเปล่าไปนะครับ ก็ในเมื่อรู้ว่าพี่ชายของตนเนี่ยเอานางดาราไปเป็นเมียแล้วนะครับ ก็เกิดความ คับข้องใจอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้จะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพี่ตัวเองก็เลยแบบว่าไม่เป็นไร ได้ตอบแทนพี่ก็ดีแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ถือสาอะไร สำหรับเหตุการณ์อีกสำคัญนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งในเรื่องนี้เลยนั่นก็คือตอนที่พาลีนะครับไปปราบควายทรพีในถ้ำนะครับ โดยได้สั่งให้สุครีบน้องชายของตนเองเนี่ยให้รออยู่หน้าถ้ำนะครับ ถ้าหากว่าเห็นนะครับเลือดนะครับออกมาจากปากถ้ำนะครับ ถ้าเป็นสีจางนะครับ แสดงว่า ตนเองเนี่ยตายไปแล้วนะครับ ผมก็ให้ปิดปากถ้ำซะนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ควายทรพีเนี่ยออกมาทำร้ายใครได้นะครับ ทีนี้นะครับพอ ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมานะครับทำให้พาลีเนี่ยชนะควายทรพีนะครับ ดังนั้นเลือดก็เลยออกมา แต่เผอิญตอนนั้นนะครับฝนดันตกลงมานะครับทำให้เลือดผสมกับน้ำเนี่ยก็เลยกลายเป็นสีจางครับ พอสุครีบน้องชายเห็นดังนั้นนะครับ ก็เลยเข้าใจผิดว่าเลือดนะครับที่ไหลออกมานั้นเป็นเลือดของพี่ชายตนเองนะครับ ตัวเองก็ได้ร้องห่มร้องไห้แล้วก็ได้รวมกำลังพลต่างๆเนี่ยเอาก้อนหินเนี่ยไปปิดหน้าถ้ำไว้นะครับ แต่พอสุครีบออกมานะครับ ผมก็เห็นว่าน้องชายเนี่ยปิดหน้าถ้ำไปแล้วนะครับ ตนเองเลยเกิดความโมโหคิดว่าน้องชายเนี่ย จะปิดตัวเองไว้นะครับ ไม่ให้ออกไปนะครับ ก็เลยแบบว่าได้ พอไปเจอแล้วเนี่ยก็ด่าน้องชายนะครับ แล้วก็ได้ขับไล่น้องชายออกจากเมืองไป หลังจากที่สุครีบนะครับถูกไล่ออกจากเมืองไปนะครับ หนุมานนะครับก็ได้มาชักชวนให้สุครีบเนี่ยไปอยู่กับพระรามเพื่อเป็นทหารรับใช้พระรามครับ พอสุครีบได้ยินดังนั้นนะครับ สุครีบก็ดีใจมากแล้วก็ไปหาพระรามนะครับ สุครีบก็เลยบอกกับพระรามว่าถ้าหากว่าพระองค์อยากจะได้ทหารลิงนะครับไปช่วยรบนะครับ พระองค์เนี่ยจะต้องไปฆ่าพาลีเจ้าเมืองขีดขินซึ่งเป็นพี่ชายของตนซะก่อน พอพระรามได้ยินอย่างนั้นนะครับ พระรามก็เลยถามว่า จะฆ่าพี่ชายของตนเองได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าพาลีเนี่ยมีศักดิ์เป็นถึงพี่ชายของตนเองนะครับ สุครีบเนี่ยก็เลยเท้าความว่าที่จะได้ฆ่าเนี่ยเพราะว่าพาลีเนี่ยทำผิดคำสาบานของตนเองที่เอานางดารามาเป็นเมียนะครับ แทนที่จะนำมาให้สุดตนซึ่งเป็นน้องนะครับ แต่ว่าตัวเองเนี่ยเอาไปเป็นเมียเองครับ สุดท้ายนะครับคำสาบานนั้นนั่นก็คือว่าจะต้องตายด้วยศรของพระนารายณ์ครับ พอพระนารายณ์ได้ยินดังนั้นนะครับ ก็เลย ตกลงปลงใจนะครับในการฆ่านะครับ พาลีในครั้งนี้ด้วยแต่นะครับด้วยความที่พาลีนะครับเป็นพญาลิงแล้วก็เป็นลิงที่ได้รับพรจากพระอินทร์นะครับว่าพลังต่อสู้ตัวเองจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก คู่ต่อสู้ที่เอามาครึ่งหนึ่งนะครับฉะนั้นก็เลยจับศรไม่ได้ก็เลยเหาะมาหาพระรามแต่แล้วถามว่าท่านเป็นใครทำไมถึงจะต้องมาฆ่าเราด้วยเรากำลังต่อสู้กับน้องชายเราทำไมต้องเข้ามายุ่งครับพอพระรามได้ยินดังนั้นนะครับพระรามก็เลยอวตารร่างกายของตนเองให้กลับไปเป็นพระนารายณ์เหมือนเดิมนะครับทำให้เมื่อพาลีเห็นดังนั้นแล้วนะครับก็รู้สึกหน้าถอดสีไปเลยนะครับคิดแล้วว่า วันตายของเราต้องมาถึงแล้วต้องมาวันนี้แน่นอนนะครับด้วยความที่พาลีนะครับก็เป็นลิงที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผิดกับคำสาบานสุดท้ายก็เลยยอมรับความตายของตนเองก็เลยปล่อยให้ศรปักอกของตนเอง แต่ก่อนตายนะครับผมก่อนตายพาลีก็เลยได้เรียกนะครับสุครีพผู้เป็นน้องชายของตนเองแล้วก็เรียกองคตผู้เป็นลูกชายของตนเองมารับฟังโอวาทแล้วก็รับฟังข้อต่างๆข้อปฏิบัติต่างๆในการที่จะปฏิบัติต่อไปนะครับนั่นก็คือจะโยงเข้าสู่ในเรื่องของโคลงพาลีสอนน้องแล้วนั่นเองนะครับซึ่งโคลงพาลีสอนน้องเนี่ยครับก็จะเป็นการสอนของพาลีเนี่ยก่อนตายหลังจากที่โดนสอนแล้วรู้ว่าตัวเองตายแล้วก็เลยต้องเรียกน้องมาสั่งสอนแล้วก็เรียกลูกชายมาสั่งสอนในเรื่องของเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติตนในการรับใช้พระรามแล้วก็คำสอนต่างๆที่ควรจะมีนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับก็เลย บอกว่าเน้นย้ำว่าให้รับใช้พระรามให้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็ พาลีก็ตายไป ครับสำหรับเนื้อหาคำสอนนะครับในเรื่องของวรรณกรรมเรื่องโคลงพาลีสอนน้อง จะเป็นเนื้อหาคำสอนสั้นๆที่เกี่ยวกับการยึดถือหลักปฏิบัติในการเข้ารับราชการคือผู้ที่เป็นข้าราชการจะต้องมีหน้าที่ในการรับใช้พระมหากษัตริย์เพราะพระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบเสมือนสมมุติเทพดังนั้นผู้รับใช้จะต้องมีการสำรวมทั้งกาย วาจา และใจไม่เกียจคร้านไม่เป็นขโมยนะครับมีการระมัดระวังเรื่องคำพูดและมีความกล้าหาญอยู่ในตัวครับซึ่งต่อไปนี้นะครับเราจะได้ยกตัวอย่างนะครับเนื้อหาคำสอนต่างๆที่อยู่ในโคลงพาลีสอนน้องดังต่อไปนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับวรรณกรรมเรื่องโคลงพาลีสอนน้องนะครับ ซึ่งวรรณกรรมนี้นะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติตนที่ดีในการรับราชการ ฉะนั้นนะครับผมในการรับราชการหรือการปฏิบัติงานต่างๆ ควรที่จะมีกฎเกณฑ์ มีข้อปฏิบัติต่างๆ ในการยึดถือว่าเราควรจะทำอย่างไรถึงจะเหมาะสมกับกาลเทศะ และควรจะปฏิบัติตนยังไงนะครับกับเจ้านายของตนเองครับ ฉะนั้นวรรณคดีนะครับ วรรณกรรมเรื่องโคลงพาลีสอนน้อง ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของหลักการปฏิบัติตนที่ดีนะครับกับเจ้านายนะครับ หรือว่าเจ้านายชีวิตของตนเองผู้เป็นพระมหากษัตริย์ครับ ฉะนั้นก็สามารถนำเอาเรื่องราวนะครับ ข้อปฏิบัติและก็หลักการปฏิบัติเนี่ยต่างๆ ที่ได้จากโคลงพาลีสอนน้องไปปรับใช้ชีวิต ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เวลาของการรีวิวหนังสือนะครับ เรื่องโคลงพาลีสอนน้องก็หมดไปแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมและรับฟัง และก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับผู้จัดทำคลิปนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ